เศรษฐีเรือนทองหลังจากเราตัดต้นที่ยืดยาวออกไป เริ่มแตกต้นอ่อนๆขึ้นมามากมายเลยค่ะ เมื่อตัดต้นที่ยืดยาวออกไปต้นไม้ย่อมมีการเปลี่ยนแปลง ตอที่เหลือก็จะให้ลูกอ่อนๆขึ้นมา แต่ต้องใช้เวลานานนิดนึงนะคะ ประมาณ สองถึงสาม เดือนขึ้นไปค่ะ จึงจะเห็นความเปลี่ยนแปลง
ย่าย่ามาแล้วจ้า
สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ย่าย่าจะพามาชมต้นอโกลนีมาที่ตัดยอดนะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ว่ามีหน่ออ่อนงอกขึ้นมาเยอะมากมายไหม ต้นอโกลนีมาเมื่ออายุต้นผ่านไปประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีนะคะ บางครั้งเราอาจจะเลี้ยงไม่กี่เดือน แต่อายุต้นเขาเป็นปีแล้วก็จะมีลำต้นที่ยืดยาว อย่างต้นนี้นะคะ ลำต้นยืดยาวไม่เท่ากันค่ะ สองต้น ต้นนี้มีรากโผล่มาด้วย เนี่ยนะคะ คือลำต้นยืดยาวแล้วอย่างนี้ เราสามารถขยายพันธุ์หรือตัดต้นเขาให้สั้นลง เมื่อตัดต้นให้สั้นลงแล้ว ช่วงแรกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่คือตอที่เราตัดยอดออกไปแล้ว เขาจะเกิดหน่อใหม่ขึ้นมา ซึ่งช่วงแรกๆเราต้องทำใจค่ะ จากต้นไม้สวยๆก็เหลือแต่ตออย่างนี้ นี่ค่ะ ตอนนี้นี้ต้นกระสังนะคะ ต้นผักกระสัง ถอนออกเลยดีกว่า ตอนนี้เกิดจากที่เราตัดยอดของแม่ออกไปนะคะ ตัดยอดต้นแม่ออกไป ต้นแม่ก็พยายามจะมีชีวิตรอด ก็ต้องสร้างต้นใหม่ เรียกว่าต้นอ่อน ก็จะมีต้นอ่อน ช่วงแรกๆต้องทำใจกับต้นอ่อนก่อนค่ะ เพราะยังไม่มีใบ โผล่แต่ยอดแหลมๆมา ก็ดูยังไงก็ไม่สวยค่ะ ตอของต้นแม่ที่ตัด ก็ยังอยู่นะคะ และก็พร้อมจะแตกต้นอ่อนขึ้นมาใหม่ นี่คือต้นเศรษฐีเรือนทอง ตอนนี้ในกระถางนี้นะคะ ก็แตกมาสองหน่อ ก็จะได้สองกิ่งนะคะ หรือว่าสองต้นอ่อน เป็นต้นอ่อนต้นใหม่นะคะ ที่จะมีอายุยืนยาวต่อไป ต้นอ่อนก็กำลังโตนะคะ เพราะตัดยอดมาตั้งแต่วันที่สิบสองเดือนสิบสองปีที่แล้ว นี้ก็เดือนสี่ ปาเข้าไป สี่ห้า เดือนแล้วนะคะ ต้นก็เลยเจริญเติบโตขึ้นมาเป็นต้นโต การตัดต้นหรือตัดยอดเราต้องใจเย็นๆที่ย่าย่าย้ำตั้งแต่ตอนแรกนะคะ กว่าเขาจะโตเขาใช้เวลาถึงสี่เดือน มาดูต้นที่เราตัดไปค่ะ ต้นใหม่นี้ซึ่งเป็นต้นแก่เมื่อสี่เดือนก่อนนะคะ หลังจากเราตัดยอดเข้ามาปลูกใหม่ ก็กลายเป็นต้นสวย นี่ไงคะ ต้นสวยมากเลย ใบเต็มกระถาง ทั้งสองยอดเลยค่ะ เพราะย่าย่าตัดมาจากสองกระถางนะคะ อ่า ใบเต็มกระถางส่วนนี้จะสวยที่สุดค่ะ เพราะส่วนตอต้องใช้เวลาที่จะให้ต้นอ่อนเจริญเติบโต ส่วนยอดนี้แค่สร้างรากใหม่ ซึ่งการสร้างรากใหม่ก็ใช้เวลาประมาณ สองเดือนเหมือนกันนะคะ รากจึงแข็งแรง พอเราเลี้ยงดูชื่นชมไปอีกระยะหนึ่ง หากลำต้นยืดยาวและดูไม่สวย เราก็สามารถตัดยอดได้อีกค่ะ คือตัดซ้ำๆทำไปไม่รู้จบนะคะ เป็นการขยายพันธุ์ทำให้ต้นอโกลนีมาเป็นต้นสวยตลอดเวลานะคะ พอลำต้นยืดยาวทำท่าแก่แล้วเราก็ตัดอีกครั้งหนึ่ง ก็ทำเช่นนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะได้ต้นไม้ต้นใหม่ แต่ช่วงที่เขาพักตัวต้องทำใจนิดนึงอย่างนี้นะคะ ช่วงพักตัวกว่าต้นใหม่จะเติบโตขึ้นมา ก็เป็นช่วงที่เราต้องดูแลและต้องทำใจนิดนึงค่ะ กว่าเขาจะเติบโตขึ้นมาก็ใช้เวลาพอสมควรทีเดียวค่ะ นี่คือตอและหน่ออ่อนนะคะ ของต้นขันหมากราชาค่ะ ต้นนี้ก็จะมีหน่อหลายหน่อนะคะ แต่ยังเล็กๆอยู่ ดูแลของเดิมบ้าง ตัดต้นที่แก่ เพื่อให้ได้ต้นสวยๆบ้าง เพียง หนึ่งถึงสอง ปีก็จะมีต้นไม้เต็มสวนอย่างนี้นะคะ เต็มสวนจนบอกไม่ถูกว่าต้นไหนปลูกก่อนต้นไหน รู้แต่เพียงว่าต้นแรกที่นำเข้ามาปลูกคือต้นเงินเต็มบ้านค่ะ ต้นอื่นๆก็ตามมาเรื่อยๆ จนต้นไม้เต็มบ้านค่ะ ต้นนี้อัญมณีแดงค่ะ อัญมณีแดงอายุสองปีกว่าแล้วนะคะ นี้ยังเป็นต้นเดิม ยังไม่ได้ตัดยอดออกไปปลูกใหม่ค่ะ เป็นไม้พุ่มที่มีใบหนา ต้นนี้เป็นไม้ที่น่ารักมากค่ะ ปลูกดูแลง่าย เมื่อเจอดอกควรจะเด็ดออกไปนะคะ หากเราไม่เด็ดดอกออกไป ดอกจะเหี่ยวคาต้น และอาจจะเป็นสื่อล่อแมลงมาที่ต้นไม้และอาจจะกัดกินใบไม้ของเราก็ได้ค่ะ ต้นอโกลนีมามีใบหลากสี เมื่อนำมาปลูกรวมกัน เราก็ได้ไม้ใบที่มีหลากหลายสีสันค่ะ บวกกับการดูแลที่ไม่ยุ่งยากค่ะ จึงมีต้นไม้เต็มสวนอย่างนี้ ยาย่าขอขอบพระคุณทุกคนนะคะ ที่ชมคลิปจนจบ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย